สวัสดีจ้า เรามาฟังนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ วันนี้แอมม่ามาเล่าเองนะคะ สดสดร้อนๆ จากทุกคนที่ไม่เคยได้ฟังที่ไม่เคยได้ยินนะคะ นี่คือแอมม่ามาเล่าให้ฟังสดๆนะคะทุกคน ฝากทุกคนติดตามผลงานของแอมม่าด้วยนะคะ วันนี้แอมม่าจะมาเล่าถึงแม่ยายกับลูกเขยที่ติดลมชมวิวกันนะคะ เอาแบบว่าไม่ลืมหูลืมตากันเลยนะคะทุกคน เรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ แม่ครับ วันนี้ผมไม่อยากกลับเลยนะครับแม่ อ้าวทำไมล่ะลูก แม่ว่าอากาศมันทั้งเย็นทั้งหนาว แม่อยากกลับบ้านไปนอนห่มผ้าแล้วนะลูกนะ โธ่แม่ ก็ผมเห็นบรรยากาศที่นี่มันดีนะครับ ผมเลยยังไม่ทันได้อยากกลับ ต่ออีกหน่อยเถอะนะแม่ เดี๋ยวแม่กลับบ้านไม่ได้หรือว่าแม่รู้สึกหนาว ผมจะช่วยดูแลแม่เองนะครับ จะดีเหรอลูก แม่คิดว่าอากาศยิ่งดึกยิ่งหนาวนะลูก ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ผมเซฟตัวมาอย่างดีเลยนะครับ วันนี้ผมจะดูแลแม่ให้เต็มที่เลยนะครับ แม่ชักจะเกรงใจศักดิ์แล้วนะสิ ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ คนอยู่ทางบ้านน่ะเขาก็มีคนคอยดูแลอยู่แล้ว แต่ผมนี่สิครับ ยังไม่มีใครที่จะอยู่ไม่เป็นเพื่อนผมเลยนะครับแม่ ก็ได้ งั้นแม่จะอยู่เป็นเพื่อนศักดิ์แล้วกันนะ ครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะโทรไปบอก ให้เลิงเตรียมตัวเข้านอนก่อนนะครับ แล้วตอนดึกๆผมจะพาแม่กลับไปที่บ้าน เลิงจะได้สบายใจนะครับแม่ ได้จ้ะลูก ถ้าแม่ไม่คิดเห็นศักดิ์เนี่ย แม่คงไม่ทำมาทุกวันนี้หรอกนะ เนี่ยศักดิ์เป็นคนที่น่าสงสารนะ แม่เห็นแล้วแม่ก็อดใจที่จะอยู่เป็นเพื่อนไม่ได้น่ะ แม่ก็รู้ว่าความเป็นมาของศักดิ์เป็นยังไงกับไอ้เลิงมันน่ะ ปรับความเข้าใจกันเถอะนะลูก อย่าได้มีปัญหากันเลย ครอบครัวเราจะได้มีความสุขยังไงล่ะ ผมก็พยายามอยู่นะครับแม่ แต่เลิงไม่ยอมเข้าใจผมเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน โธ่ศักดิ์ แม่น่ะ ก็อยากจะให้ลูกเข้าใจกันนะ แม่เห็นลูกมีความสุข แม่ก็มีความสุขไปด้วย ไม่ใช่อะไรหรอกนะ แม่ก็เป็นแม่ของไอ้เลิงมันน่ะ แม่รู้ว่าไอ้เลิงมันเป็นคนนิสัยยังไงอะ แต่ แม่ก็ได้เลี้ยงมันได้แต่ตัว แต่นิสัยมันน่ะ แม่เลี้ยงไม่ได้จริงๆนะลูก แม่ดัดนิสัยมันไม่ได้ มันโตมาแล้ว มันโตเป็นสาวมาแล้วเนี่ย แม่ก็จะพยายามช่วยพูดอีกแรงนะศักดิ์นะ ครับแม่ ผมเข้าใจครับ เอาเป็นว่า ผม รักเลิงเหมือนเดิมนะครับแม่ ผมไม่อยากให้ชีวิตครอบครัวของผมเป็นอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ วันทะเลาะกัน 2 วันทะเลาะกัน และถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป อีกหน่อยก็ได้เลิกลากันนะครับแม่ ผมน่ะ นับวันก็ยิ่งจะหมดความอดทนกับเลิงนะครับ แม่เข้าใจศักดิ์ แม่จะพยายามพูดให้ไอ้เลิงมันเข้าใจแล้วกัน ว่าศักดิ์อะรักมันจริงๆ แต่ถ้าวันนี้ศักดิ์ขอร้องให้แม่อยู่เป็นเพื่อน แม่ก็จะอยู่นะ ขอบคุณนะครับแม่ที่ยังเป็นห่วงผมอยู่ ผมน่ะ คิดอยู่นะครับว่าถ้าผมมีครอบครัวที่พร้อมอย่างเลิง ผมจะใช้ชีวิตของผม และพยายามเห็นใจคนอื่นมากกว่านี้นะครับ ผมจะไม่เห็นแก่ตัวเหมือนกับเลิง แต่เลิงนะสิครับ ไม่ยอมเข้าใจผมเลย เลิง เขามีแต่หาเรื่องผมนะครับแม่ จ้า แม่เข้าใจ เดี๋ยวแม่จะช่วยพูดให้เลิงฟังเองนะลูก ครับแม่ ผมขอบคุณอีกครั้งนะครับ จากนั้นศักดิ์ แล้วก็ แม่สน ก็ได้พูดคุยกัน นั่งสนทนากันอย่างเงียบๆ ทำความเข้าใจศักดิ์กับแม่สน เปรียบเสมือนญาติกันค่ะ ศักดิ์กับแม่สน รู้สึกว่า ศักดิ์กับแม่สนเป็นคนที่ค่อนข้างหัวอกเดียวกัน ต่างคนต่างรู้ใจกันมาก แม่สนเองก็พยายาม ที่จะทำให้ศักดิ์เข้าใจกับลูกสาวตัวเอง เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองเป็นแม่ยายของสนค่ะ และอยากให้ลูกสาวของตัวเองมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ไม่อยากให้เลิกลา และหวังอยากให้ครอบครัวของลูกสาวตัวเอง มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ไม่อยากเห็นลูกสาวได้เลิกลากันไปกับสามีค่ะ แม่สนเลยพยายามพูดกับศักดิ์ผู้ที่เป็นลูกเขยให้เข้าใจกับลูกสาวตัวเอง แม่สนเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันในตอนนั้นในขณะที่พูดคุยกับศักดิ์อยู่ แต่ที่รู้ๆคือศักดิ์นั้น ได้อ้อนวอนให้แม่ยายของตัวเองได้ไปพูดคุยกับลูกสาว จนศักดิ์ได้ยอมทำตามแม่ยายของตัวเองที่แม่ยายบอก ศักดิ์เองวันนั้นยอมไปที่บ้านของตัวเองเพื่อ ไปพักผ่อนกายพักผ่อนใจ และอยากจะให้โอกาสเลิงได้คิดบ้างเวลาอยู่คนเดียวค่ะ แม่สนเองเห็นใจศักดิ์ คนที่เป็นลูกเขย แม่ยายเลยตามมาพูดคุยเคลียร์เรื่องส่วนตัวของลูกสาวแทนค่ะ แต่ไม่คิดเลยว่าวันนั้นศักดิ์ จะ พูดคุยกับแม่ยายมากเกินไป จนทำให้เวลามันล่วงเลยผ่านไป หลายชั่วโมงกว่าจะเข้าใจกันค่ะ แม่ยายเองก็คิดอยู่ว่าทำไมศักดิ์ พูดนาน และเป็นคนที่ละเอียดอ่อนกับลูกสาวจังเลยตอนนั้นแม่ยายก็เริ่มเห็นใจศักดิ์มากขึ้นแล้วด้วยความที่ศักดิ์เองรักลูกสาวของตัวเองมากค่ะ ถึงเลิงจะเป็นคนนิสัยที่งี่เง่าเอาแต่ใจ แต่ศักดิ์เองก็พยายามจะเข้าใจภรรยาตัวเอง จากนั้น ศักดิ์ ก็ได้อยู่ที่บ้านของตัวเองนานนับประมาณ 2-3 วันได้ค่ะ ยายสนเอง ก็กลับมาที่บ้านหาลูกสาวของตัวเอง เลิง เป็นยังไงบ้างลูกไอ้สนไม่อยู่ทั้งวันน่ะ เลิงรู้สึกยังไงบ้าง ก็ช่างเขาไปเลยล่ะแม่ให้เขาไปเถอะ พี่ศักดิ์อะถ้าเขารักเลิงเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองนะจ๊ะแม่ เอ๊ะเลิงพูดแบบนี้ไม่ได้นะลูก เลิงเลิงเป็นผู้หญิงนะ และอีกอย่าง เลิงน่ะยังไม่มีงานทำยังต้องพึ่งพาไอ้ศักดิ์มันอีกเยอะ ทำไมเลิงยังชอบแข็งกระด้างใส่ไอ้ศักดิ์มันล่ะ แทนที่จะอ้อนวอนให้มันเห็นใจแต่กลับแข็งกระด้างใส่สามีอย่างนั้นน่ะแม่ไม่ชอบเลยนะเลิง โธ่แม่จ๊ะ ก็เลิงไม่ชอบเวลาพี่สนตะคอกเสียงใส่นี่จ้ะแม่เอะอะไรก็ตะคอกเสียงใส่เลิงนะจ๊ะ ผู้ชายมันก็เป็นอย่างนั้นแหละลูก ถ้าเห็นเมียของตัวเองอะ หน้าบึ้งแข็งกระด้าง แล้วทีท่าไม่ยอมเอาใจเขาอะ เวลาเขาต้องการเลิงก็ไม่ให้ แล้วศักดิ์มันจะอดได้หรอที่จะมีเสียงตะคอกใส่น่ะ เลิงคิดดูใหม่นะลูก ว่าเลิงทำถูกหรือยัง ไม่รู้แหละแม่ เลิงรู้แต่ว่าเลิงไม่ชอบพี่ศักดิ์แล้วนะจ๊ะ เวลาอยู่ด้วยทีไรเลิงไม่ได้ทุกทีนะจ๊ะแม่ เลิงรู้สึกหงุดหงิดนะจ๊ะแม่ โธ่เลิง แม่จะบอกอะไรให้นะ ผู้ชายน่ะ อ่อนข้อให้เราก็ต่อเมื่อเราอ่อนหวานใส่เขานั่นแหละลูก จำไว้นะ ทำตัวใหม่ซะลูกนะ อย่าให้แม่ได้กลุ้มใจไปมากกว่านี้อีกเลย โธ่แม่ แม่ทำไมไม่เข้าใจเลิงซะเลยล่ะจ๊ะ เลิงอะถ้าไม่ชอบแล้วเลิงก็ไม่ชอบเลยนะจ๊ะแม่ เลิง วันนี้แม่ได้ไปคุยกับไอ้ศักดิ์มาแล้วนะลูก แม่เห็นทีท่าท่าทางของไอ้ศักดิ์มันน่ะรักเลิงมากนะ แล้วแม่ก็สงสารมันด้วย แม่น่ะสงสารจริงๆ ยกโทษให้มันเถอะนะลูกนะ อย่าได้ถือโกรธโคตรเคืองกันเลยนะลูก เป็นไปได้น่ะ แม่ไม่อยากให้เลิกลากันด้วยซ้ำ ครอบครัวของลูกอะจะไม่ยั่งยืน แม่อยากเห็นลูกของแม่เป็นฝั่งเป็นฝานะลูกนะ แม่ หนูก็อยากจะทำเพื่อแม่อยู่หรอกนะ แต่หนู เวลาหนูคิด หนูอยากจะทำ พี่ศักดิ์เขาก็ไม่ทำให้หนูนะจ๊ะแม่ หนูอยากจะร้องไห้ออกมาดังๆ สักครั้ง ทุกคืนที่หนูนอนอยู่ข้างๆพี่ศักดิ์เขา เขาไม่เคยที่จะมาให้ความอบอุ่นกับเลิงเลยจ้ะแม่ เขานอนหันหลังให้เลิงทุกคืนเลยนะจ๊ะ เลิง นั่นน่ะ มันเป็นที่ไอ้ศักดิ์มันงอนหนูแล้ว มันอยากจะให้หนูเอาใจมันต่างหาก หนูลองคิดดูสิ ถ้าหนูเข้าหามันนะ เชื่อเลยว่า มันน่ะ จะตอบหนูเป็น2 เท่าเลยแหละ แม่เชื่ออย่างนี้นะลูกนะ ลองทำดูสิ เหรอจ๊ะแม่ หนูจะลองเชื่อแม่อีกสักครั้งนะจ๊ะ ถ้าเป็นไปตามนั้นน่ะ หนูพร้อมที่จะให้อภัยพี่ศักดิ์นะจ๊ะแม่ เชื่อแม่เถอะลูก แม่เชื่ออย่างนั้นนะ ว่าไอ้ศักดิ์มันต้องการแบบนั้น มันต้องการให้เลิง เอาใจมันต่างหากล่ะ เหรอจ๊ะแม่ ถ้าไม่ได้แม่พูดขึ้นมาวันนี้ หนูก็ไม่เข้าใจพี่ศักดิ์นะจ๊ะ โถเอ้ยเลิง แม่น่ะ กินน้ำร้อนมาก่อน แม่รู้เรื่องนี้ดี เอาเป็นอันว่าพรุ่งนี้เองก็ไปหามันที่บ้านแล้วกันนะ มันงอนเองอยู่ที่บ้านน่ะ แม่ไปคุยกับมันทั้งวันแล้ววันเนี้ย แม่รู้จักและเข้าใจมันทุกเรื่อง มันระบายให้แม่ฟังหมดแล้ว เองน่ะไปหามันที่บ้าน พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวแม่จะรอฟังข่าวดีที่บ้านก็แล้วกัน จ้ะแม่ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ ที่คอยเตือนสติเลิง เลิงก็ไม่อยากจะเลิกและไม่อยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หรอกจ้ะแม่ เลิงเข็ดหลาบจำเรื่องชีวิตคู่แล้วนะจ๊ะ เจ็บมาร้อยนัดพันนัดแล้ว เลิงก็อยากจะมีชีวิตใหม่ที่ดี ถ้าพี่ศักดิ์เขาคิดแบบนี้กับเลิงจริงๆ เลิงก็จะไปหาเขาพรุ่งนี้นะจ๊ะ ดีแล้วล่ะลูก เชื่อแม่แหละจะได้ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาไอ้ศักดิ์แต่เช้านะ แม่จะลุกขึ้นมาทำกับข้าวไว้รอตั้งแต่เช้าเลย จ้ะแม่ งั้นเลิงขอตัวเข้าไปนอนก่อนนะจ๊ะ จะได้ตื่นขึ้นมาด้วยหน้าตาที่สดใส นอนต่อวันตื่นแต่เช้า หน้าตาเลิงจะได้สวยอยู่ตลอดเวลายังไงล่ะจ๊ะ ดีมากลูก ไปรีบไปนอนกันเถอะ เดี๋ยวแม่ก็ทำธุระเสร็จในบ้านแล้ว แม่ก็จะไปนอนเหมือนกัน ได้จ้ะแม่ จากนั้นเลิงก็วิ่งเข้าไปที่นอนของตัวเอง และฝันไปตามใจตัวเองที่ตัวเองกำลังฝันไว้ ส่วนแม่สนเองก็สบายใจ เมื่อได้เคลียร์ให้ลูกๆ ได้ถูกคอกันและเข้าใจกันมากขึ้น แม่สนเองเป็นคนที่จิตใจดีงาม และรักลูกสาวมากๆ อยากจะให้ลูกสาวมีความสุขกับชีวิตคู่ แม่สนทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆค่ะ ทุกเช้า แม่สนก็ได้ทำกับข้าวกับปลาไว้ให้เลิงทุกเช้า เพื่อที่เลิงจะได้กินแล้วก็ไปทำงานต่อ แต่ก่อนที่ไปทำงานนั้น เลิงต้องไปบ้านพี่ศักดิ์เพื่อจะไปเคลียร์เรื่องปัญหาตั้งแต่เช้าตรู่ พอมาถึงวันพรุ่งนี้เช้า เลิงได้ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ 5:30 เพื่อเตรียมตัวไปทำงาน แล้วก็ไปบ้านพี่ศักดิ์สามีของตัวเอง ไปเคลียร์ปัญหาเรื่องใจที่ไม่เข้าใจกัน เลิงได้เตรียมตัวแต่งตัวตั้งแต่เช้า เดินทางออกไปนอกบ้าน ด้วยกับข้าวกับปลาที่แม่สนได้หาแต่งไว้ให้ เธอถือพร้อมไปด้วย ปิ่นโต1ใบ ตรงไปบ้านพี่ศักดิ์ที่ห่างจากบ้านเธอประมาณ10 กิโลเมตรค่ะ เป็นคนละหมู่บ้านของเลิง แต่อยู่ใกล้ๆกันค่ะ เลิงเองเข้าใจพี่ศักดิ์มากขึ้น และก็ยอมเปิดโอกาสให้พี่ศักดิ์มาแก้ตัวกับตัวเธอ เธอรู้สึกดีมากๆ เมื่อได้แม่สนพูดให้เข้าใจซึ่งกันและกันกับสามี พี่ศักดิ์คะพี่ศักดิ์ตื่นหรือยังคะ มีอะไรเหรอเลิง เลิงเอากับข้าวมาให้นะจ๊ะคือว่าแม่เตรียมข้าวไว้ให้เลิงตั้งแต่เช้าเลยนะจ๊ะพี่ อ๋อ พี่เพิ่งจะตื่นน่ะมีอะไรเหรอ พี่กำลังจะว่าจะไปอยู่น่ะแต่ว่ามันแต่เช้าอยู่ เลิงตื่นแต่เช้าขนาดเนี้ยมาหาพี่อะไรเหรอ เลิงได้ยินว่าพี่ อ๋อพี่เข้าใจแล้ว มีปัญหาอะไรเลิงก็พูดมาเถอะ เลิงขอโทษนะจ๊ะพี่ที่ทำให้พี่ไม่สบายใจนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกเลิงพี่เข้าใจดีนะ เลิงขอโทษนะจ๊ะ พี่เข้าใจ ตอนนี้เลิงกินข้าวเช้ามาหรือยังเนี่ย ยังเลยจ้ะพี่เลิงก็กะว่าจะมากินพร้อมพี่ที่บ้านพี่นี่แหละจ้ะแล้วกะว่าจะมาทำงานเลย งั้นรอพี่แป๊บนะพี่ทำธุระพี่ก่อน นั่งรอพี่อยู่ตรงนี้แหละ จ้ะพี่ จากนั้นเลิงก็ได้นั่งรอพี่ศักดิ์ อยู่ที่โต๊ะ อาหารในครัวและเธอก็จัดเตรียมอาหารใส่จานเรียบร้อยส่วนพี่ศักดิ์เองก็ได้ไปล้างเนื้อล้างตัวล้างหน้าล้างตา แต่งตัวเรียบร้อยก่อนจะเดินทางไปทำงานทั้งคู่ค่ะ ทั้งคู่มีปฏิกิริยาที่ปกติดี ไม่มีใครที่จะ ดุดันหรือว่าตะคอกเสียงใส่กันแม้แต่นิดเดียว เลิงเองก็เตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วและคิดว่าพี่ศักดิ์สามีของตัวเอง จะให้ความอบอุ่นเธอได้อีกครั้งค่ะ เลิง พี่แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กลิ่นน้ำหอมฟลุ้งมาแต่ไกลจากพี่ศักดิ์ได้ฉีดน้ำหอมและแต่งตัวหล่อกำลังจะเดินทางไปทำงาน ส่วนเลิงเองนั้น ได้นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารนั่งมองหน้าพี่ศักดิ์ด้วยรอยยิ้ม เธอค่อยๆลุกนั่งเดินขึ้นไปหาพี่ศักดิ์อย่างช้าๆใช้มือโอบไหล่พี่ศักดิ์ด้วยความอ่อนโยน เธอได้เอามือโน้มไปที่คอพี่ศักดิ์เบาๆและก็ยิ้มตอบส่วนพี่ศักดิ์เองก็ได้ตะเก้อเมื่อเห็นภรรยาของตัวเองได้โอบกอดไหล่ของตัวเอง จากนั้นพี่ศักดิ์เองก็รู้แล้วว่าเริงให้อภัยตัวเองแล้วค่ะ พี่ศักดิ์เองก็ได้โน้มหน้าเข้ามาหาเริงเบาๆ หอมแก้มเธอหนึ่งครั้งเพื่อจะให้เริงรู้สึกดีมากขึ้น และบ่งบอกถึงว่าเขาให้อภัยให้กับเริงแล้วค่ะ จากนั้นเมื่อหลังเลิกงานเริงกับพี่ศักดิ์ได้กลับบ้านไปหาแม่สนปกติแล้วศักดิ์กับเริงก็อยู่บ้านด้วยกันกับแม่สนค่ะ ศักดิ์ไปอยู่บ้านแม่ยาย แต่ด้วยความที่ไม่เข้าใจกัน เลยทำให้ศักดิ์ได้มาอยู่บ้านของตัวเองชั่วคราว แต่ตอนนี้ศักดิ์กับเลิงได้เข้าใจกันดีแล้ว เขาสองคนก็มาอยู่ร่วมกันอีกนะคะ เป็นอันว่าเลิงกับศักดิ์เข้าใจกันดี ทั้งสองคนยิ่งกว่าข้าวใหม่ปลามันอีกนะคะ กลับมาเข้าใจกันรอบสองทำให้แม่สนรู้สึกปลื้มทันที เมื่อเห็นลูกสาวกับลูกเขยเข้าใจกันดี เวลาลูกสาวกับลูกเขยอยู่ที่ห้องทีไร แม่สนเองก็ลุ้น และทำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสและลื่น รู้สึกอยากออกกำลังกายตอนเช้ามากขึ้น นี่แหละค่ะคือความสุขของแม่สนที่เห็นลูกเขยมาอยู่ด้วยที่บ้านกับลูกสาวค่ะ ชีวิตใหม่ของลูกสาว จึงทำให้แม่สนเข้าใจดีว่า การมีครอบครัวยิ่งฝึกให้ลูกสาวของตัวเองรู้จักความมากขึ้น และรู้จักการให้อภัย รู้จักให้อภัยในสิ่งที่สามีของตัวเองทำผิด และไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตครอบครัวใหม่นะคะ ถือว่าเรื่องนี้แม่สนได้ฝึกสอนลูกสาวมาดี ไม่อยากจะให้ลูกสาวเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นๆนะคะ เมื่อมาเจอกับศักดิ์แล้วก็อยากให้จะครองรักกันนานๆ มากขึ้น ด้วยความที่ความดีของศักดิ์ลูกเขยนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้าน ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้น เรื่องใหม่ๆภายในคลิปหน้า ขอให้ผู้ฟังทุกท่านฟังแล้วขอให้มีความสุขมากๆด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย